5. โรหิณีชาดก ว่าด้วยผู้อนุเคราะห์ที่โง่เขลาไม่ดี พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ณพระมหาวิหารชื่อว่าเชตวัน ทรงปรารภทาสีของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีคนหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ มีคำเริ่มต้นว่า เสโยอมิโต ดังนี้ ได้ยินมาว่าท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีมีทาสีคนหนึ่ง ชื่อว่าโรหิณี วันหนึ่ง มารดาของนางทาสีซึ่งเป็นหญิงแก่มานอนอยู่ในโรงกระเดื่อง ฝูงแมลงวันรุมกันตอมมารดาของนางโรหิณีนั้น กัดเจ็บเหมือนกับแทงด้วยเข็ม นางจึงบอกกับลูกสาวว่า แม่หนู แมลงวันรุมกัดแม่ เจ้าจงไล่มันไป นางรับคำว่าจ้าแม่ ฉันจะไล่มัน เงื้อสาก คิดในใจว่า เราจักตีแมลงวันที่รุมตอมตัวของแม่ให้ตาย ให้ถึงความพินาศ แล้วก็เหวี่ยงสากตำข้าว ถูกมารดาตายคาที่ ครั้นเห็นมารดาตาย ก็ร้องไห้คร่ำครวญว่า แม่ของเราตายเสียแล้ว คนทั้งหลายจึงบอกเรื่องราวแก่ท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีได้จัดการสรีรกิจตามสมควร แล้วก็ไปสู่วิหารกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดแก่พระบรมศาสดา พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนคฤหบดี มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้น ที่นางทาสสีนี้ประหารมารดาของตนตายด้วยสากตำข้าว เพราะมั่นหมายว่าจักประหารแมลงวันที่ตอมตัวของมารดา แม้ในปางก่อนก็ได้เคยประหารมารดาให้ตายด้วยสากซ้อมข้าวมาแล้วเหมือนกัน ท่านเศรษฐีกราบทูลอาราธนาแล้ว ทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี พระโพธิสัตว์เกิดในตระกูลเศรษฐี ครั้นบิดาวายชนก็ครองตำแหน่งเศรษฐีแทน ท่านมีทาสีคนหนึ่งชื่อโรหิณี เหมือนกัน แม้ทาสีนั้นก็ได้ประหารมารดาของตน ผู้มาสู่โรงกระเดื่อง บอกให้ช่วยปัดแมลงวันให้ด้วยสากซ่อมข้าวอย่างนี้นั่นแหละ ครั้นมารดาสิ้นชีวิตก็ร้องไห้คร่ำครวญ พระโพธิสัตว์ฟังเรื่องนั่นแล้วดำริว่าถึงแม้จะเป็นศัตรูก็ขอให้เป็นบัณฑิตเถิด ประเสริฐแน่ แล้วกล่าวคาถานี้ความว่า ศัตรูเป็นคนมีปัญญาดีกว่าคนผู้อนุเคราะห์แต่เป็นคนโง่ไม่ประเสริฐเลยจงดูนางโรหิณีผู้โง่เง่าฆ่าแม่ตายแล้วร้องไห้อยู่ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าเมธาวีได้แก่บัณฑิตคือท่านที่มีความรู้แจ่มแจ้งบทว่ายำในบาทคาถาว่ายันเจพาลานุกัมปโกนี้ท่านทำเป็นลิงควิวาทศัพท์ว่าเจเป็นนิบาตใช้ในอรรถแห่งนามความว่าบัณฑิตถึงแม้จะเป็นศัตรูก็ยังดีกว่าคนโง่เขลาที่มีใจเอ็นดูกรุณาตั้งร้อยเท่าพันเท่าทีเดียว อีกอย่างหนึ่งบทว่ายำเป็นนิบาตลงในอรรถว่าปฏิเสธความว่าคนโง่เขลาผู้มีใจเอ็นดูจะประเสริฐได้อย่างไร บทว่าชัมมึแปลว่าผู้ชั่วช้าโง่เซอะ บทว่ามาตรัมหันตวานโสจติความว่านางโรหิณีผู้โง่เง่าหมายใจว่าเราจะฆ่าแมลงวันกลับฆ่าแม่บังเกิดเกล้าแล้วร้องไห้คร่ำครวญอยู่ด้วยตนเองด้วยเหตุนี้ในโลกนี้แม้ถึงจะมีศัตรูก็ขอให้เป็นบัณฑิตเถิดยังดีกว่าแน่นอน พระโพธิสัตว์เมื่อสรรเสริญบัณฑิตทรงแสดงธรรมแล้วด้วยคาถานี้ พระบรมศาสดาตรัสว่าดูก่อนคฤหบดีมิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่นางโรหิณีหมายใจว่าเราจะฆ่าแมลงวันกลับฆ่ามารดาเสียแม้ในปางก่อนก็เคยฆ่ามาแล้วเหมือนกัน ครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาตรัสแล้วทรงสืบอนุสนธิประชุมชาดกว่า มารดานางโรหิณีในครั้งนั้นก็มาเป็นมารดาในครั้งนี้ธิดาในครั้งนั้นก็มาเป็นธิดาในครั้งนี้เหมือนกัน แต่มหาเศรษฐีในครั้งนั้นได้มาเป็นเราตถาคตฉะนี้แล